ครับเหนื่อยน่าดูครับวันนี้ออกมาวิ่งกันเองครับ
ไม่ไหวแล้ว
เขาบอกว่าเหนื่อยสัสๆ <laughs> พูดไม่เพอ <laughs> แต่บรรยากาศอากาศดีมากครับอากาศร่มรื่นมากทางวิ่ง
มีประมาณ4 กิโลแล้ว
4 กิโลแล้ว
ออกจากนู่นเลย
จากบ้าน
ที่สะพานนู่น
มาถึงสเตเดียมของ เลสเตอร์เลย
เลยพี่
เขาบอกว่าบรรยากาศน่ากลัวมากครับ ไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่าแถวนี้
สวยนะ
สวยมากๆ โอ้ย ข้างทางก็มีน้ำตลอดทางครับ
นี่ใครมีแฟนมานั่งอยู่อย่างนี้ กำลังดีเลยบรรยากาศ มันน่านัก น่าประกาศพรบฉุกเฉิน
ประกาศกันแถวนี้ไม่ดีนะ เพราะมันหนาว
ฝรั่งไม่ถือ
ไม่ถือเหรอ โอ้สวยมากครับต้นไม้ ร่มรื่นมาก คลิปนี้อาจจะดูไร้สาระครับแต่ผมออกวิ่งเหนื่อยนะครับพูดอะไรไม่ออก ครับจะถ่ายติดตามให้เรื่อยๆกันครับ